ครับวันนี้ก็อยู่กับผมในคริโต GM GM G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  M M M วันนี้ผมก็จะมาเล่น
อะไรวะ น้องภูมิคืนนี้ยายออกวิ่งตั้งนาน
ไม่ใช่ไง ส่งไปแล้ว
悪いが、一つだけ頼みがある。
何かな。
簡単に負けるつもりはないが、もし俺が死んだら、
สวัสดีครับนี่ก็ผมในคิริโต GM นะ
しばらくでいい。アスナが自殺できないように計らってほしい。
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sword Art Online นะฮะ
よかろう。
ไม่รู้
อะไรกู นะ ผมว่าอะไร มันโทรศัพท์ตามนะผม
これはデュエルじゃない。単純な
ไม่เห็น
นี่ไปเติมตังค์ไป
殺し合いだ。
เนี่ย
そうだ。
50 บาทไปเอาอย่างนี้กูไม่มีตังค์มั่ง
俺は、この男を
เอาไปจ่ายอะไรวะ
殺す。
50เติมได้ไหม
เอ้าถามอะไรแปลกๆ
ฮะ
ได้
ไปดิ50แล้วเจ็ดเท่าไหร่
3
อ่ะ เอาไป
หลานมาก็ดี
ไม่
เก่งจริงๆไงเนี่ย
หลานยายมาก็ดีแบบเนี้ย เนี่ย100 09
ดูละ09อะไร
แล้ว
จ่ายจำได้
063 3 6 0โอ้เบอร์ใหม่ใครจะไปจำได้
ไม่ใช่ 099
โอ้จดมาเลยหนูไม่รู้
ใช่ไหม
รุ่นใหญ่เหรอ
ใช่ไหม
แล้วทำไมมันจะไม่รู้
เนี่ย 099
อะไรอะไร 13
099 อ่ะ ไม่รู้ ว่าจะ06323 883อะไรนั่นน่ะ
มึงหยุดแล้วมึงได้ไหม
เนี่ยภูมิ ของตังอ่ะถือไปเลย เหรอ
แบงค์ร้อยนี่คืออะไร
แล้ว ของยายนะ
เติม100
เติม50
เติมหยอดได้เหรอตู้อ่ะ
ก็แลกอยู่นี่ไง
อ๋อ
โอ้โหที่หายมาฟางพากูไปเซเว่นดีกว่ากูเบื่อ
เออ
รำคาญ
เอาไปแลกเขาก็ได้เขาให้แลก ไอ้เนี่ยมันก็แลกบ่อยคุณ มันไปเรียกแลก
0995417086อ่ะของยาย เบื่อไว้เฮียโทรศัพท์เนี่ยเปลืองเงินที่ขาย ไม่อยากจะใช้แม่มแล้ว
จะเติมทำเพื่อ
มันจะตามมึงไปด้วยนะไอ้จุ๊บอ่ะ
เออมันไปให้แม่ไปเถอะละมากูรำคาญแล้ว
ให้มันออกไป
แล้วก็นั่นวันร้อนด้วยแล้วก็เดินเจนี่ก็อยู่กันเปล่า
อยู่ ปูหาตังค์ไอ้ปิ๊กไปเล่นไฮโลอีกแล้วไปด้วยกัน
วัดดีมันไป
นั่นขึ้นไปเกาะแกอยู่ในห้อง ไปคุยเข้าไปคุยเนี่ย แล้วด่าพี่จัน
แต่ด่าเนี่ย ไม่ด่าอีกด่าแบบนี้ ด่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว อะไรกัน พวกนี้ใส่เสีย ไม่ด่ามันไม่ด่านี้
มันด่ามันต้องมันก็ไม่มีพวกเห็นไหมเวลานั่น เวลาเขาได้มันก็หาว่าเขาถ้าเขาบอกเขาจะช่วยแต่เวลานั้นถ้าเขาช่วยไม่ได้แล้วว่าเขาตอแหล เขาไม่ให้หาไอ้ตู้ยังไม่ได้หา อาการที่ยังหาอยู่แต่ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า
เนี่ยหายาแก้คันเลย ทนไม่ไหว ซื้อครับมันก็ไม่หายยาหลอดไอ้เหี้ยร้านขายยาไม่หายว่ามียากินด้วยเปล่า ต้องถามว่ามียากินไหมแก้คัน เนี่ย แต่ตีหานี่มันขี้ทะเลมันนะ
มันกินไหมข้าว
มันกินไก่ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวหัวอาหารเข้ามา
ทีหลังก็ให้มันเนื้อเปล่าๆเลยจ้า
ให้มันกินหัวอาหารเนี่ยไอ้ตูนเนี่ย หัวอาหารไม่ให้หรอก
คราวนี้ซื้อหัวอาหารไปละ4-5 โลก็200-300เองแล้วตอนนี้มัน เราไม่มีอะไรก็ไว้ให้มันกิน
แม่หัดแม่งกินหัวอาหารอย่างเดียว ตับเลิกซื้อ เลิกเด็ดขาดเขาจะดูมั่ง หมาเท่านั้นแหละ อ้วนปึกเลยดูเล่าคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหเลี้ยงอะไร บอกที่แรกไอ้แบบนี้แหละเลี้ยงตับขยำเหมือนกัน กินข้าวทีไรนะเข้าขนร่วงแล้วก็ เป็นตัวอะไรนะหมอบอกเป็น ทั้งพยาธิหัวใจทั้งอะไรต่ออะไรนะไม่ดีหรอก ฝึกให้มันกินหัวอาหาร
เราไม่ได้ให้มันกินแต่แรกมันกินนี่ไงแต่ฝ่ายมันจะได้
ขนจนมันเลยมันกินเวลาไม่ให้ข้าวมันก็กินกัน กินกัน เดินกินเป็นว่าเล่น ไม่
กินทีละเม็ดสองเม็ดมันก็อิ่มเลย
ให้ ปล่อยมันมันอยู่กินเอง
ตาใส่น้ำร้อนต้มให้ปูยัง
ไปแล้ว
เออ ถ้าเดือดแล้วดึงออกด้วย ถ้าใช้น้ำเย็นนั่น
จากหมดไป200ทั้งคนอทั้งชูรส กระเทียม ซื้ออะไรมาไว้ต้มก็ต้มเลยตังโอชีต้นหอม อยากกินข้าวต้มกัน
แม่บอกเดี๋ยวขอซื้อเครื่องมาให้พ่อต้มให้หม้อนะ
เออ
ไม่เขาจะต้มไปวันเกิดลูกเขา
เออ
ต้มแล้วเขาเอาไปไม่ใช่มาให้
เออ
แต่เขาขอร้องให้ต้มหน่อยเพราะว่าเขาว่าทำไม่อร่อย ตอนเดี๋ยวจะตักแจกเด็กๆไป เขากำลังซื้อเครื่องมา
ไอ้เอ๋มันทำกับข้าวดีนะท่าน
หมด ไป
เอ๋
ทำไมนะ
เอ๋ทำกับข้าวอร่อย
มันไม่มันอยู่เปล่าก็ไม่รู้มันไม่รู้มัน เขาว่าอย่างนั้นนะแต่เขาจะซื้อเปล่าก็ไม่รู้ บอกให้พ่อทำแล้วฉันก็เลยบอกเออขนมขนมมึงซื้อมาให้ครบนะ พ่อต้มให้ข้าวเครื่องเขามาหมดแต่ว่าเขาข้าวหอมเขา ขอให้ต้มหน่อย ไม่อยากให้ต้มไปเรื่อยเปลืองแก๊สเปลืองแก๊สดิ เกลียดแก๊สหมดรำคาญขี้เกียจอีก
ข้อความมันเป็นไง เยอะแยะ มาแล้วตัวดี
ใคร
มันเติมยัง
เติมแล้ว
ไม่เห็นมันเข้าล่ะ
หนูไม่รู้
ฮะ
099063 อะไร
ล็อกสิล็อกสิ
ฮะ
เข้าแล้ว
ล็อกสิ
ยายเข้าแล้ว
ของตาแฮปปี้ใช่ไหมดีแท็ก
ดีแท็ก
ดีแท็กถูกป่ะ
ไม่เห็นมันเข้า
ยังไม่รู้
เอาไอ้ห่ามึงตังหล่นลงมาหรือเปล่า
คือไม่หล่น ตอนแรกหนูเติมไม่ตาก่อนเลย
มึง เบอร์อะไร
ก็มันเอาไปนี่ไงมันเอาเบอร์ฉันไปฉันเอา
099063 อะไรนี่แหละ
อะไรนะ
099063อะไรนี่แหละ
และอะไร
หนูลืมแล้ว099063อะไรเนี่ย
มันเอาบะเอามันเอาไปฉันเขียนนั่นไปให้มันไป
ยัง0 บาทอยู่เลยเนี่ย
ไม่รู้ ก็แฮปปี้ก็ดีแท็ก
มาทอนมาทอน เอาไปไปไปรำคาญมันไว้ปวดหัว เออไปไปเถอะ
ไปไหนอะไรไปไหน
แหมยี่นี่เหรียญบานนะ นี่ห่านี่รวยเลยเหรอ
พังแล้ว
เดี๋ยวกูก็ใช้ดีแท็กละไม่เอาละเลิก สบาย
ก็มาต่อกันเลยนะฮะ